สวัสดีครับผมกล้าtk ครับผมอยู่ลานจอดรถ ที่ห้างดังย่านลาดพร้าวนะครับนี่ สถานที่มันได้ครับ feel มันได้แต่มันร้อนออกไปข้างนอกไม่ไหวจริงๆก็เลยจัดแม่งใน parking lot หรือว่าลานจอดรถเนี่ยแหละครับก็ ผมเปลี่ยนทรงผมใหม่นี่ผมทำผมใหม่ด้วยผมดัดผมมาที่จะทำทรงเป็นวัยรุ่นทำตัว Korea ครับเจาะหงเจาะหูด้วยก็แล้วก็ใส่เสื้อสเปอร์ไม่เกี่ยวเลยจริงๆสเปอร์ในพรุ่งนี้สเปอร์เจอกับลิเวอร์พูลพรุ่งนี้นะครับซึ่งสเปอร์เนี่ยก็ตอนนี้กำลังแย่แต่คือเกมล่าสุดก็เสมอแมนยูมาได้คือไม่รู้ว่ามันเก่งเกมเดียวหรือเปล่าในรัฐเมสันนะครับก็ อีกหนึ่งครั้งครับที่เมสันคุมซอนเฮงมินลงไปยิงนะครับเพราะว่าตอนก่อนหน้านี้ตอนเมสันทำหน้าที่3เกมสุดท้ายของฤดูกาลตอนนั้นอ่ะ ก็เป็นส่งซอนลงไปยิงนะครับคือแบบเป็นอดีตเพื่อนร่วมทีมอ่ะตอนซอนย้ายมาจากไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นใหม่ๆก็ เหมือนมีคัมภีร์ใช้งานมั้งพอตอนเป็นคอนเต้แม่งเริ่มฟอร์ม drop พอมาเป็นคริสเตียนสเตลินี่เล่นไม่ได้เลยแล้วพอมาเป็นเมสันแม่งก็มาระเบิดฟอร์มพอดีไม่รู้ว่าเกี่ยวข้องหรือเปล่าอันนี้คือเรื่องของพรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้มาพูดคุยกันเพราะว่าเป็นยังไงบ้างนะครับก็ตอนนี้คือร้อนมากที่สู้แสงไม่ไหวจริงๆก็พูดกันประมาณนี้วันนี้มีให้ดูเยอะมากนะครับก็จะพูดถึง3ลีกดังในยุโรปจะไม่พูดถึงอังกฤษเพราะว่ามันไม่ใหญ่พอคู่ใหญ่มันไปกองกันอยู่พรุ่งนี้หมดเลยนะครับก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ว่ากันใหม่ก็วันนี้จะพูดถึงบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับเกาโชเซเรียอาอิตาลีแล้วก็ลาลิกาสเปนซึ่ง เกาโชเนี่ยเป็นเอซีมิลานเจอเอสโรม่าคู่ที่น่าดูมากนะครับเพราะว่าเอสโรม่าก็ไม่รู้ว่าจะเอาอะไรกันแน่เอาบอลถ้วยหรือว่าจะเอาเกมลีกนะครับตอนนี้ก็แต้มโดนนาโปลีกับลาซิโอขยโยกไปไกลแล้วนะครับก็เอซีมิลานก็เพื่อนกันนะครับยัง จับพีจับ จับต้นชนปลายไม่ถูกว่า จะเอาแบบไหนนะครับซึ่งตอนนี้ผมว่าคู่นี้ เหมือนอารมณ์เหมือนทีมกำลัง หมดแรงบันดาลใจทั้งคู่อ่ะผมว่าน่าจะออกเสมอดีที่สุดนะครับนั่นคือคู่แรกมันแบบว่าเหมือนศักยภาพทีมทั้งสองทีมมันมีแผลทั้งคู่แล้วก็กำศึกหนักมาทั้งคู่เนี่ยพอมาเจอกันเนี่ยโอเคดีกรีความมันแน่แต่พอในแง่ของดีกรีความเร้าใจในเกมผมว่าคงออกมาเสมอแบบ no score หรือว่า 1-1 มากกว่านะครับส่วน อีกหนึ่งรายการครับเป็น บุนเดสลีกาเยอรมันนะครับเป็นชาลเก้ 04 ตอนนี้ต้องการทำแต้มหนีให้มันหนีจากความอันตรายของโซนท้ายตารางให้ได้นะครับก็เจอกับแวร์เดอร์เบรเมนอันดับห่างกันนิดหน่อย2อันดับแต่แต้มเนี่ยก็ถือว่าไม่ปลอดภัยกับทางชาลเก้นะครับก็ตอนนี้นะครับคิดว่าเกมนี้ผมว่าชาลเก้ดู ดีกว่าเล็กน้อยนะครับก็ในแง่เล่นในบ้านด้วยผมขออนุญาตกัดฟันแล้วกันกับความน่าจะเป็นที่ออกมาดูที่ชาลเก้ 04 ปิดท้ายนะครับเป็นฟุตบอลลาลิกาสเปนเป็นบาร์เซโลนาเจอเรอัล เบติสนะครับก็เกมกลางสัปดาห์ที่ผ่านมา มาดริดไปพลาดแพ้กิโรนามา4ลูกอ่ะ 4-1 ถึง 4-2 นั่นแหละทำให้มันดูแปลกๆกับอันดับตารางคะแนนดูเหมือนมาดริดจะถอดใจกับการไล่ล่าแชมป์ลาลิก้าแล้วอาจจะให้บาร์ซ่าเข้าไปนะครับซึ่งตรงนี้ก็คิดว่าบาร์ซ่าจะมีแรงบันดาลใจมากกว่าส่วนบิเบติสนะครับก็จะมีเรื่องของทีมมาเกี่ยวข้องผมว่าเกมนี้เชียร์บาร์ซ่าได้เลยแม้ว่าความน่าจะเป็นความเป็นไปได้มันลดลงมาจากตอนแรกผมเปิดคลิปนี้อัดประมาณบ่ายโมงแต่คือว่าเปิดตอนเช้าประมาณ 10 โมง 11 โมงอ่ะมันเป็นแบบหนึ่งแล้วตอนนี้มันลงมาแบบหนึ่งนะครับก็โอเคมันอาจจะเทหาทีมเยือนบ้างแต่ผมเชื่อว่าในท้ายที่สุดแล้วเจ้าบ้านดูดีกว่านิดหน่อยนะครับลูกแรกมาแน่ลูกสองมายากแล้วกันนะครับโอเคประมาณนี้ส่วนปิดท้ายครับ ก็ครบ3ลีกดังไปแล้วเดี๋ยวมาดูบอลไทยกันหน่อยนะครับก็วันนี้ จริงๆแล้วมันไม่ได้เร้าใจมากเพราะว่าแชมป์ก็ได้ไปแล้วอันดับ2ก็รู้แล้วเหลือแค่อันดับ3ว่าใครได้ไปโควต้าเพลย์ออฟของ AFC Champions League คือมันก็อาจ จะไม่ได้ เร้าใจมากเท่าไหร่แต่โซนตกชั้นก็ เหลือแค่โควต้าเดียวเพราะว่าตกไปแล้ว2ทีมนั่นคือหนองบัวพิชยะกับลำปางนะครับทำให้ หนึ่งในความเร้าใจมันก็จะมากองที่วันนี้นะครับก็จะมี3ทีมในโซนนี่แหละลงแข่งพร้อมกันเลยนะครับก็คือแข่ง ต่อเนื่องกันทีมแรกคือขอนแก่นเจอเทโรไปเยือนนะครับอันดับ ปินเมย์13มั้งครับผมจำไม่ผิดนะแล้วก็ลำพูนอันดับ14เจอลำปางที่ตกไปแล้วนะครับเล่นในบ้านด้วยที่เชียงใหม่แล้วก็อีกทีมหนึ่งคือ ทางด้านของนครราชสีมามาสด้า FC อันดับ2ไปเจอชลบุรีที่บ้านชลบุรีเขาคือมันน่าดูมากเพราะว่าหนึ่งคือไม่รู้ว่าใครดีใครเด่นเหมือนกันชั่วโมงนี้ผมว่าโคราชดูมีแรงฮึดมากกว่าเล็กน้อยในแง่ของทั้งเรื่องของฟอร์มทีมเรื่องของโค้ชโจแล้วก็อีกเรื่องที่ผมขอคิดว่ามันเกี่ยวคือเรื่องของการเมืองเพราะว่าตอนนี้ผู้บริหารในทีมเนี่ยก็กำลังไล่ล่า หาคะแนนเสียงในฐานของตัวเองในย่าโมอย่างหนักผมว่าโคราชจะดูดีในเกมนี้นะครับส่วนชลบุรีเองก็ อย่างที่บอกไปคือชลบุรีเพิ่งเปลี่ยนแปลงโค้ชครับเพิ่งจะ เปลี่ยนแปลงกับทางโค้ชที่แยกทางกันไปเนี่ยแล้วก็ดัน DNA ของทีมขึ้นมาเนี่ยก็อาจจะยัง ตอบโจทย์ไม่ค่อยได้แหละผมว่าเกมนี้ผมเชียร์ทางฝั่งโคราชเขานะน่าจะมีแรงฮึดที่มากกว่าด้วยส่วนลำพูนในบ้านนะครับเจอกับลำปางผมว่าไม่น่าพลาดเพราะว่าเป็นเกมสำคัญที่ต้องกีแต้มก่อนอย่างน้อยก็ขึ้นมากดดันอีก2ทีมก่อนนะครับส่วนทีมที่จะไม่โอเคคือขอนแก่นบอกว่าแม้ว่าเทโรจะพอแล้วนะครับขอ top 10 พออันนี้ก็อันดับ9แล้วแต่ก็เพิ่ง มีนโยบายของทีมในปีหน้าไปแล้วทำให้ปีนี้อาจจะขาดแรงบันดาลใจขาดแรง inspire หน่อยแต่ก็ยังเชื่อว่า โปลิศเทโรที่เพิ่งทำการต่อสัญญาโค้ชอ้นรังสรรค์วิวัฒน์ชัยโชคไปเนี่ยน่าจะมีแรงดีขึ้นมากกว่าแถมเล่นในบ้านด้วยครับผมว่าผมเชียร์เทโรแล้วก็ทำให้เกมนี้ผมว่าขอนแก่นไม่น่า work นะครับขอนแก่นปีนี้พระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกครับผมว่าปีนี้ขอนแก่นน่าจะไม่ work เลยกับผลงานทั้งหมดที่ผ่านมานะครับอ่ะโอเคประมาณนี้ครับบอลไทยผมก็ถ้าเกิดทันนะถ้าเกิดคลิปนี้ถูกโพสต์ทันก็ขอให้เป็นทำให้คุณดูบอลไทยสนุกขึ้นแล้วก็ดูฟุตบอลใน3ลีกดังได้สนุกขึ้นนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้โฟกัสกันลิเวอร์พูลกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับนี่ แต่มาโฟกัสกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งครับสถานที่วันนี้ก็แปลกตาหน่อย อาจจะไม่ได้อยู่บนรถเหมือนเดิมมาอยู่ที่ลานจอดรถแทนเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปโผล่ที่ไหนเดี๋ยวลองดูครับ